กูบ่กูบ่งึดกูบ่งึด ถืกเลขนำเสี่ยเอกกูบ่งึด
จะจนจะรวยก็ต้องมวยอยู่ดี
มีดปาด
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแมนแดนดินอันล้ำค่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าถ้าเสียงงามนี่ปล่อยไปอีกยังไงก็ได้
เฮ็ดเยื้อนๆ
ครับ
เว้าเยื้อนๆ
ตึงแล้วก็ เว้าอันงาม
มหาเทพพระเจ้านามชื่อเวสสุวรรณ มหาราชิกาท้าวกุเวรนามเขา
อือ
ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น
เสียบาง
สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
กัดปากเจ้าของ
เอ้า
นั่นล่ะ
เด็กน้อยเดียว
มันจั่งแขว
ซื้อเม็ดมา
อืม
ท้าวกุเวรนามเขา
แขวมันยาว
ครองสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจาตุมเมืองแม้นแดนดินอัน
เออ
อืม
ล้ำค่า
เฮ็ดแขวมันเต็ม
ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น
แท่งตอน เก่ง
สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
พิเศษที่สามัคคี
ผัวมันไปซื้อแขวปลอมมาสวม
พิเศษสามัคคี
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา ว่านะโมสามจบให้ครบคำบูชาทาน จตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือฟ้าศิวากร ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ ย เทวบุตรอยู่สันหา เทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันใต้ลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ที่ครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิถึงเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไพเพื่อน อันว่าตนโตข้าขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิงเจ้าจงนำเข้าแม่รักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
เอกมันมาออกเบีย เอกมันมาออกเบีย แตกอีกแล้วแม่
มันก็พอ เอาแบบนี้เลยบ่มันก็พอดีอยู่เด้ถ้าพูดถึง
เอาเอา
หน้าบ้าน ผู้สาวน้อย คนกลมจุกลูก คนข้าง
เอาจังซี่ก็ม่วนเด้เนาะ จังซี่ก็ได้
คนข้างนี่อย่างหญิง สองสั้น
โฮจิมินห์นั่นก็เล่น
แต่ยังว่าโคตรเอาให้เบิ่งอยู่หาแล้วก็ เดี๋ยวมาหาเก่าๆกับแปดหนึ่ง
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คิวกับบ่ทันกันว่า
อืม
ข้างก็มีสองสั้น โอ้ยมึงข้างก็จัง บ่ธรรมดา คนแก้มกับพี่ลูกตา บ่แม่นว่าผู้ใดสิเฮ็ดได้ซุคน งาน หาง่ายบ่ยิ่งว่า อืม น่าค้นหาค้นหาความงามเลย
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกิน ประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทาน ช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตาย ลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลาย บูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ทอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโนเจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที่ให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรือนตราจะ
นั่นน่ะเอ๊ะคือทรงต่ำเหรอวะนี่
โอ้มันเป็นคือ มันอยากต่ำจังน่ะ
เพื่อบูชาเดโน
อ๋อ
อืม
เออ ท้าวเวสสุวรรณ
เก๋ไม่เนอแล้วนะ
ลองเบิ่ง <laughs> ลองเบิ่งดูเอา
ต้องได้ลองไม่หมดแล้วนี่
หัวเขาแล้วลูกไปซื้อ
ลองขี้มันสิดันไปได้บ่
ลองดู ของดี
ขอกราบสี่ทิศ
อืม อืม
เพราะว่าปกติพวก ไอ้บวงสรวงหยังพวกนี้มันเป็นมันคีย์ A minor เด้
ลองลองเสียงสูงแล้วบ่ ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใด
แม่น แม่น สิม่วนเลยผมว่านะ
ท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลาย บูชาเจ้าผู้ยศใหญ่ เวสสุวรรณองค์ทอนไทย ลูกขอไหว้เพื่อบูชา
อืม
ชั้นสวรรค์เมืองฟ้าชั้นจตุมเมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า
เดโน
อืมมันสิสว่างขึ้นเดะ
ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
บัดนี้
อืม
ลองไหม
เมืองแม้นแดนดินอันล้ำค่า
เหมาะอันตอนเว้านี่ได้อยู่
ด้วยบำเพ็ญภาวนาทำความเพียรนั้นลื่นล้น สัจจะนั้นแม่นเที่ยงตรง
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มอมอ่านพระคาถา
แม่น
ว่านะโมสามจบให้ขอคำบูชาทาน จาตุโลกบาลนั้นเวสสุวรรณอันยิ่งใหญ่ เทพเจ้าทอนไทยเหนือฟ้าศิวาก ร ว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ เทวบุตรอยู่สันหาเทวดาอยู่สันสี ธรณีอยู่สันไตลูกขอไหว้ให้เบิ่งแยง คารวะองค์เทพไทยองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณ ผู้ครอบครองชาวมนุษย์สู่ภพภูมิขึ้นเมืองฟ้า หอมหวนขอกราบก้มองค์ปู่ใหญ่เวสสุวรรณของสวรรค์เมืองแมนสู่แดนไพพื้น อันว่าตนโตขาขอบูชาเหนือกระหม่อม ขอให้จอมมิ่งเจ้าจงนำเข้าแม่นรักษา ปกปักคนทั่วลามีน้ำว่าเวสสุวรรณ ขอจงดลบันดาลให้ลูกหลานจงสุขยิ่ง
ม่วนม่วนม่วน
แสนสี่
ของกูมันหกห้าศูนย์ อันนี้มันสามร้อย ไปเคียงกูเบิ่งอยู่ติดร้อยแปดอยู่ซื่อๆมันแรง
ขอกราบสี่ทิศจงเนรมิตทันใดท้าวเวสสุวรรณนี้ไงช่วยปกป้องเมืองคน
ขาดเครื่อง
องค์ท้าวช่วยดลให้ลูกหลานมีกินประทานทรัพย์สินให้มีกินมีทานช่วยลูกช่วยหลานให้ผ่านพ้นความตายลูกขอถวายองค์เทพไทยเทวาสักการะบูชาด้วยดอกไม้ธูปเทียน ลูกขอมาบูชาไหว้ องค์เทพไทยทั้งหลายบูชาเจ้าผู้ยศใหญ่เวสสุวรรณองค์ทอนไทยลูกขอไหว้เพื่อบูชาเดโน เจ้าเอ๋ย ท้าวเวสสุวรรณช่วยบันดาลลูกที่ให้ลูกหลานมั่งมีประทานทรัพย์สินเรือนตรา จะลำถวายพวงมาลัยสักการะบูชาเทพไทยที่มีนามว่าท้าวเวสสุวรรณประทานทรัพย์สิน โอ้ยหนอ บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮาเนอไผไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงเป็นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า
ซื้อมาตาม
ลงมาใต้มนุษย์คนเดนอ
มิดแล้ว ข้อยเลยซื้อมา มัน
เจ้าเอ๋
มัน
ย
โดน เขาก็ขี้คร้านแต่ยามแห้งมันกว่าสิแห้ง คร้านท่า อืม ข้อยเลยซื้อตัวนี้ดีกว่า น้อยลูกไปส่งแล้วจ้ะ มิดแล้ว
ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณช่วยให้ดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน
ได้
บัดนี้ข้าสิขอกราบก้มองค์ปู่ผู้ศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนดอกเมืองคนมนุษย์เฮาเนาะไผไตแม่ครูขอกราบไหว้ให้ลูกหลานมีที่เพิงแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้าแม่นอยู่ทั้งบนสันฟ้า ลงมาใต้มนุษย์คนเดนอ เจ้าเอ๋ย ข้ากราบวิงวอนลูกขอพรท้าวเวสสุวรรณให้ช่วยดล บันดาลอภินิหารให้ลูกสร้างบุญจะทำความดีตลอดชีวิตให้พ่อคำจุนสะสมลูกขอสร้างบุญให้พ่อคำจุนลูกหลานทั่วแดน